หญ้าแฝกใต้ร่มพระบารมี สร้างดินดีน้ำยั่งยืน กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กรมป่าไม้ ศูนย์ป่าไม้อุตรดิตถ์ สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ สาม ลำปาง จากปัญหาผืนดินเสื่อมโทรม การชะล้างพังทลายของหน้าดิน ปัญหาอุทกภัยดินโคลนถล่ม เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในพื้นที่ภาคเหนือ ซึ่งเกิดจากการเสื่อมโทรมของทรัพยากรดิน หญ้าแฝก กำแพงดินธรรมชาติ หนึ่งในโครงการพระราชดำริ พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรที่ทรงตระหนักถึงความสำคัญในการป้องกันและแก้ไขปัญหา จึงได้พระราชทานพระราชดำริให้มีการนำหญ้าแฝกมาใช้ในการอนุรักษ์ดินและน้ำ เพื่อใช้ในการป้องกันการพังทลายและการชะล้างของหน้าดิน รวมถึงการแก้ไขปัญหา สภาพดินเสื่อมโทรม โครงการฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ ในพื้นที่เกิดอุทกภัยและดินถล่มพื้นที่ สาม ลุ่มน้ำห้วยขุนฝาง จังหวัดอุตรดิตถ์ได้น้อมนำพระราชดำริในการนำหญ้าแฝกมาแก้ไขปัญหาในพื้นที่ เพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำ รวมถึงการป้องกันการพังทลายของหน้าดิน และแก้ไขปัญหาความเสื่อมโทรมของทรัพยากรดินในพื้นที่การเกษตร ปลูกเพื่อปรับปรุงดิน และขยายพันธุ์หญ้าแฝกในสายพันธุ์ศรีลังกา ที่เหมาะสมกับพื้นที่ในภาคเหนือ เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ได้นำไปใช้ประโยชน์ในการอนุรักษ์ดินและน้ำต่อไป รักน้ำป่าดิน ด้วยแฝกองค์ภูมินทร์ฟื้นถิ่น ยั่งยืน